เจ้านี่ปลาส้มเจ้า ตี 5 ตื่นมาทอดปลาส้ม เดี๋ยวคนจะถามว่า คนข้างๆ เหม็นกะ เหม็น เหม็น ฮู้เจ้า ตี้แน่ๆ คุณสามีเหม็น <laughs> ปลาส้มซื้อมาจากเมืองไทยเนาะ อันนี้สมศรีก็เอาแป้งชุบก่อนเจ้า ชุบแป้ง เอาแป้งโรย โรย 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 แล้วก็เอามาทอดเนาะ มันจะได้ไม่ติด เคยมีไหม ตี้บางคนเอาปลาส้มเป็นตั๋วเนาะไปทอด พอทอดไปทอดมามันแหลวแลดหมดเนาะ มันเละน่ะ เออ พอเอาขึ้นมาเหลือแต่ก้าง เอาแป้งโรยก่อนนะคะ แป้งก็จะเป็นแป้งอเนกประสงค์ หรือว่าแป้งทอดกรอบ แป้งข้าวเจ้าก็ได้ โรย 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 โรยตั๋วป๋านะ เสร็จแล้วก็เอาลงไปทอดเจ้า แล้วมันจะไม่ติดกระทะนะคะ มันจะไม่เละ มันจะเป็นตั๋วออกมาเลยเจ้า ลองดูนะคะ บางคนไม่รู้ ไม่รู้จริงๆ นะเนาะ แต่ก่อนสมศรีคนนึ่งตี้บ่ฮู้เจ้า ก็ทำนี่ ปลาส้มนี่ซื้อมาจากเมืองไทย ตั้งแต่กลับเมืองไทยหนก่อนละ นี่จะกลับเมืองไทยอีกรอบนึงละ ยังไม่หมดเลย ซื้อมาโลหนึ่ง ประมาณโลหรือโลครึ่งนี่แหละ อันนี้เป็นปลาส้มปลาจีนเนาะ เขาหั่นมาแล้วเป็นตั๋วเป็นตั๋วเจ้า สมศรีก็ทอด กินเต็มบ้านหมดเจ้านะ <laughs> เห็นไหม มันจะออกมาสวยงาม ถ้าเราชุบแป้งเนี่ย เอาแป้งโรย โรย โรยเฉยๆ นะ โรย โรยตรงตั๋วป๋าน่ะ เสร็จแล้วสมศรีก็จะทอดปลาหมึกต่อเจ้า เจอปลาหมึกเข้าไปยิ่งเหม็นนักเข้าไปอีก ตี 5 คนข้างๆ เลยก็บ่หันมีใผมา ไม่เคยมีใครมาคอมเพลนนะ ข้างบ้านสมศรีเนี่ย บ่เคยมีใผมาเคาะประตู๋สักเตื้อ <laughs> เขาคงชินกับสมศรีแล้วแหละ เนาะ คั่วพงคั่วพริกทำได้สบายเลยเจ้า ตี้บ้านนี่นะ ไม่เคยมีใครมาคอมเพลน กินเต็มบ้านเลยครับเนี่ย ตี 5 อีสมศรีตื่นเจ๊าเนาะ แค่นี้ก็เสร็จแล้วเจ้า ไปกิ๋นข้าวกั๋น มากิ๋นข้าว ปลาส้มทอด ปลาส้มเอามาจากเมืองไทย เมินละ กว่าจะได้มีบ้านแหมรอบอะ ยังหมดอะ ยังมีอยู่นะคะ ข้าวเหมยว่ะ ข้าวนึ่งเหมย พริก พริกจี่ พริกคั่ว ปลาหมึกทอด เอาแป้งอเนกประสงค์หรือว่าแป้งข้าวเจ้านะเจ้า จุบ จุบปลาส้มอะนะ เวลาทอดมามันก็จะงาม มันบ่เละ บางคนทำบ่เป๋นเนาะ เอาปลาส้มลงไปทอดในหม้อเลย มันเละเดี๋ยวก่อน พอตักขึ้นมาแล้วก็ก้าง <laughs> ป๋าเละหมด มีผักเลย มื้อเลิกงานน่ะ จะแวะซื้อผัก ข้าวนึ่งเนาะ ข้าวเจ้าก็มี น้ำพริก น้ำพริกตาแดง น้ำพริกข่าแหละ ขาดบ่ได้เลยสมศรีอะ ต้องมีตลอด ปลาส้มนี่ลำอะละ ซื้อมาจาก <coughs> ลาดกระบัง ตลาดหลักลาดกระบังอะ มันเป๋นปลาจีน เหมาะ ลำเจ้า เหมาะ <coughs> อาหารเลิศรส <laughs> อาหารคนต่างแดนเนาะ มันก็จะมีแบบของแห้งของอะไรอะ ซื้อมาโลหรือว่าเกิ่งโลนี่แหละ โลนึ่ง สมศรีซื้อปลาส้มมา มันจะมันนี่ 6 เดือนนะ เป๋นนักละเลยนะ <coughs> กิ๋นคนเดียวเนาะ มันออกมางามนะ เวลาทอดแล้ว เหมาะ แป้งทอดกรอบก็ได้ แล้วแต่ มีคนถามว่า หมาตั๋วใด อีหมู อีตั๋วสีน้ำตาลนะเจ้า มันกิ๋นข้าวเจ้า มันกิ๋นข้าวเจ้าเหมือนสมศรีอะ ทำไมลูก หืม หิวข้าวแล้วเราอะ เนาะ ไปแล้วเจ้า ขอบคุณทุกคนเจ้าตี้ติดตาม กรุณากดไลก์ กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ